สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย มาค่ะมาเจอกับแม่มิลินอีกนะคะวันนี้ แม่มิลินก็จะมาทำข้าวผัดนะคะทุกคน ข้าวผัดไข่นะคะวันนี้ ก็จะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะทุกคน ทำกินเองนะคะ วันนี้แม่ไม่มี แม่ไม่มีอ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แม่ไม่มี ต้นหอมนะคะแม่ก็จะใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่เราก็จะใส่สี่ฟองนะคะ เพราะว่าข้าวก็ นี่นะคะข้าวเรา ก็จะเอาน้ำมันเอ้ยไฟอ่อนๆนะคะทุกคน อ่านี้เราก็ใส่ในนี้ไปเลยนะคะ ใส่ในนี้ไปก่อน ใส่นะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็อะไร ปรุงรส ก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟใหม่นะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ <coughs> แล้วก็ทอดกระเทียมไปก่อนนะคะ กระเทียมให้มันหอมก่อน ก็ ข้าวผัดไข่แล้วก็จะใส่ ก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการให้ เอ่อ เผื่อเราทอดไข่ไปนะคะ เพราะว่าไข่มันสี่ใบนะคะ ข้าวมันเยอะนะคะ ก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะทุกคน อ่า เราก็ใส่เลยนะคะ พอเจียวให้มันหอมอีกนิดนึงก่อน เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากได้ เดี๋ยวมันจะให้ไหม้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเจียวไปนะคะ อ่า พอมันเหลืองแล้วเราก็ตอกไข่ไปเลยนะคะ ก็เอาไฟขึ้นมาเลยนะคะทุกคน ก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ อืม แล้วก็ไปเลยนะคะทุกคน ใส่ไปเลย ใส่เลยนะคะ เปิดไฟแรงหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรา แล้วก็ผัดไปเลยนะคะ อืม พอไข่เริ่มจะสุกนะคะ เราก็เอาข้าวลงได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราเอาข้าว อ่า สุกแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ก็ ผัดผัดไปเลยนะคะทุกคนอันนี้ ข้าวเยอะนะคะทุกคน เพราะว่า แม่ กินกัน สองคนนะคะ สองคนนะคะ ก็จะกินข้าวเยอะกันนะคะ ตอนเย็น ก็จะผัดไปเลยนะคะ ก็จะผัดไปเลย หอมไหมคะทุกคน เพราะว่าเราปรุงไว้แล้วนะคะ ถ้าใครที่มีต้นหอมนะคะ ก็เอามาโรยตอนจบได้นะคะทุกคน ถ้าเราใส่ข้าวสิเอยใส่ไข่สี่ฟองเราก็จะ พอดีกับข้าวนะคะ เพราะว่าเราใส่ เราเอาข้าวเยอะนะคะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นเนาะ ใช้แรงนิดหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อที่เราจะบี้ข้าวให้มันนี่นะคะ ทำกินอยู่บ้านนะคะ วันหยุดก็ทำให้เด็กกินได้นะคะ อืม เด็กก็จะชอบนะคะข้าวผัด ไหน เป็นยังไงบ้างชิมได้ อืม กลมกล่อมมากพอดีเลยทุกคน ถ้าเราใส่ปริมาณให้มันพอดีกับข้าวนะคะ มันก็จะ กลมกล่อมอร่อยมากหอมด้วยหอมกระเทียมนะคะ แม่ใส่กระเทียมจีกระเทียมจีนนะคะทุกคน เพราะว่ากระเทียมจีนหนึ่งมันก็จะผสมกับกระเทียมไทยมันก็จะได้เยอะหน่อยนึงแต่ว่า ถ้าเราใส่แต่กระเทียมไทยมันก็จะไม่ค่อยเยอะแต่ว่ามันหอมไหมหอม แต่เราต้องการกระเทียมเยอะหน่อยนะคะเราก็ใส่กระเทียมจีนนะคะ แต่แม่ไม่ได้หั่นนะคะกระเทียมแม่จะทุบทุบทุบ เออ เพราะว่า แม่ไม่ชอบให้มันไอ้ไอ้นี่มากเนาะ อืม ทุกคนว่าน่ากินไหม อันนี้ก็คือเปิดไฟกลางๆนะคะทุกคน อืม แล้วก็จะมีถ้าถ้าใครมี ต้นหอมนะคะก็ตอนนี้ก็เอามาโรยโรยโรยได้เลยนะคะ มันก็จะ โอเค ใช้ได้ พร้อมที่จะเสิร์ฟ